เวลาเล่าเรื่องผีใน YouTube ใช่ป่ะทุกคน คือวันเนี้ยมันเล่าได้นาน เพราะว่ามันสามารถแบบ free time เท่าไหร่ก็ได้ ก็เลยอยากจะมาขยายเรื่องที่เราไม่ได้ขยายนะคะ ในการเล่าลง TikTok ตอนที่ลง TikTok ไปเนี่ยหลายคนก็ถามว่า เฮ้ยทำไมแบบพี่ฟอร์ดไม่เล่าให้มันจบทำไมแบบว่ามันยังมีค้างคา ซึ่งเวลาจำกัด เรื่องที่จะเล่าก็คือเป็นเรื่องที่เริ่มจากการที่ตอนนั้นน่ะเราอยู่มหาลัยปีหนึ่งแล้วอาจารย์ให้เราทำละครเวทีก่อนที่เราจะมาเรียนฟิล์มใช่ป่ะทุกคน เราเรียนละครเวทีมาก่อน และทีเนี้ยการเรียนละครเวทีเนี่ยอาจารย์ให้โจทย์ว่าโอเค ทุกคนให้ไปคิดเรื่องที่จะมาเล่น แล้วซึ่งเพื่อนเราอ่ะที่ชื่อแป้งเนี่ยเขาอ่ะเคยเล่นเรื่องแม่นาคพระโขนงมาเป็นแบบ musical ที่เป็นแบบละครเวทีใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยแป้งเนี่ยมันก็เลยเสนอให้ทุกคนแบบว่าเล่นเรื่องนี้ไหมแล้วซึ่งเราไปดูตัวบทไปอ่านบทมา แล้วก็แอบไปดูละครเวทีของรัชดาลัยเธียเตอร์มาทุกคนแล้วคือก็รู้สึกว่าน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็เลยคิดว่าโอเคเล่นเรื่องนี้ดีกว่า พอทุกคนตกลงกันซ้อมกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ผู้กำกับในทีมนะคะ ก็เกิดการที่แบบอยากเปลี่ยนเนื้อเรื่องขึ้นมา อยากให้แม่นาคเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตอะเอาอย่างนี้ดีกว่าในเรื่องอะนะคือเขาไม่อยากให้แม่นาคเสียชีวิต คืออยากให้แม่นาคเป็นคนแล้วซึ่ง ตอนแรกก็แอบค้านนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผีอะ พอมันเป็นเรื่องผีเนี่ย มันก็ต้องมีผีมันต้องมีคนเสียชีวิตมันต้องมีคนตายใช่ปะแต่ว่าถ้าจะไม่มีคนเสียชีวิตมันจะเป็นแม่นาคได้ไง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเออ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เถียงกันอยู่นาน แต่ว่าก็ยังมีแบบคนที่เห็นด้วยกับทางผู้กำกับว่า เนี่ย มันจะต้อง ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยเออแม่นาคจะต้องไม่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบโอเค ยอม ฉันกับแป้งก็คือยอม แล้วก็บอก อยากทำอะไรทำเลย เออ นี่เป็นนักแสดงก็เลยไม่ได้อันนี้ แต่ตอนที่เราแสดงเนี่ย เราจำได้ว่าเราแสดงเป็นตัวเพื่อนของแม่นาคอะชื่ออะไรนะ เพื่อนสนิทอะ จำไม่ได้แล้ว ชื่ออะไรวะ สักอย่างหนึ่งอะเออที่มันไปเจาะเรือ เออ แต่ว่าแป้งเนี่ยแสดงเป็นตัวแม่นาคพระโขนงเลย พอเสร็จปุ๊บในระหว่างที่กำลังเตรียมการซ้อมกันใช่ไหมทุกคน เรื่องเนี่ยมันก็ได้บังเกิดขึ้น เพราะว่า เราไปเปลี่ยนบทแล้วซึ่งใครที่มีความเชื่อหรือว่า เอาตรงป้าขนาดละครเวทีของรัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ย เวลาเขาเล่นเรื่องแม่นาคเนี่ย บวงสรวงแล้วบวงสรวงอีก หรือว่าเป็นการที่แบบว่า เออเอาขึ้นมาทำเนี่ย มันจะต้องมีการที่เคารพต้นฉบับเคารพการมีที่ไปที่มาของตัวแม่นาคใช่ไหม และปัญหาเนี่ยมันก็ได้เกิด เพราะว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ในกองรวมถึงฉันและแป้งเองไปฝัน พอไปฝันเสร็จปุ๊บเนี่ย ความฝันในฝันอะเหมือน ตัวฉันเองอะไกวเปเด็กอยู่ เหมือนมีเด็ก แล้วฉันก็ไกวเปอยู่ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่แปลกอะทุกคน แล้วก็มีการละเมอขึ้นมา แล้วก็หัวเราะ แล้วตอนนั้นเรามีเพื่อนสนิทที่ชื่อบอลใช่ไหมคะ บอลเนี่ยได้ยินฟอร์ดละเมอขึ้นมา แล้วก็หัวเราะแบบ <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบ หัวเราะออกเสียงอะแล้วซึ่งเราจะไปฝันว่าเราไกวเปได้ยังไงอะคือมันไกลตัวเรามากอะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ปะจนกระทั่ง วันต่อมามาซ้อมกันแป้งก็ถามว่าเมื่อคืนกูฝันแปลกๆว่ะมันเล่าให้ฟังเนาะบอกว่าเมื่อคืนกูฝันแปลกๆว่ะนี่ก็บอกว่าเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าฝันเหมือนกันแล้วหลายๆคนที่อยู่ในกองหลายๆคนที่ร่วมแสดงละครเวทีพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเนี่ยโอเคเราฝันเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความฝันแต่ละคนแตกต่างกันออกไปแป้งบอกว่าแป้งเห็นเรือหลายคนก็ฝันว่าอย่างนั้นอย่างนี้จนกระทั่ง เราอะเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เล่นเป็นบทยายปริกใช่ปะยายปริกคือหมอตำแยนะคะทุกคนหมอตำแยที่ไปทำคลอดให้แม่นาคนะคะซึ่ง หมอตำแยเนี่ย จะเล่นซีนที่หลังจากที่แม่นาคเสียไปแล้วใช่ไหมแล้วหมอตำแยคนเนี้ยเขาก็ต้องร้องเพลงเพราะว่ามันเป็น musical ใช่ไหมเพลงที่เขาร้องเนี่ยมันมีท่อนหนึ่งที่พูดคำว่า อีนาคมันเป็นผี แล้วท่อนเนี้ยติดหัวฉันแบบ ย้ำแล้วย้ำอีก เปลี่ยนบทแต่ไม่เปลี่ยนเพลงแล้วมันดูไม่ make sense เข้าใจปะทีเนี้ยแกคิดดูว่าฉันหลอนกับท่อนเนี้ยไปนานมากแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยวันต่อมาใช่ปะเราไปนอนกับบอลบอลที่เป็นเพื่อนสนิทเราอีกคนนึงเนี่ยซึ่งบอลเนี่ยไม่ได้เรียนอยู่สาขานี้นะทุกคนแต่ว่าเรียนคณะเดียวกันเล่าให้บอลฟังว่าเนี่ยมันมีอยู่ท่อนนึงในหัวอะไรเงี้ยแบบมันเอาออกไม่ได้เลยแล้วซึ่งมันเหมือนแบบเป็นอะไรที่ตอกย้ำเราว่าแบบ อีนาคมันเป็นผีอ่ะนึกออกปะแต่ว่าในเรื่องอ่ะ ผู้กำกับเสือกเปลี่ยนไม่ให้เขาเป็นผีแต่ว่าเพลงก็ยังใช้เพลงเดิมอ่ะทุกคนมันเลยดูรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบช่วงเวลาที่เราแบบแกเคยร้องเพลงอะไรสักเพลงแล้วแกไม่สามารถเอาเพลงนั้นออกจากหัวได้ปะมันจะเป็นอยู่งั้นแหละแล้วมันจะเป็นอยู่ท่อนนั้นท่อนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกแบบนั้นเลยแต่ว่าฉันแค่รู้สึกว่าฉันไม่อยากเป็นกับเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มันน่ากลัวเพลงนี้มันแบบ มันน่ากลัวเออ คือแบบมันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่ามันกรีดมันร้องทุรนทุรายตอนที่ลูกดิ้นในท้องมันอ่ะคือแบบ เฮ้ยแบบดิ้นหรือตายวะจำไม่ได้แล้วเออมันเหมือนประมาณนี้แหละแล้วยิ่งมาท่อนที่มันติดหัวมากๆคืออีนาคมันเป็นผีอ่ะ รับไม่ได้เพราะว่านอนไม่หลับเลย วันต่อมาเนี่ยทุกคนเราก็เลยได้แบบว่าไปปรึกษาเพื่อนใช่ป่ะว่าเออเนี่ยแกฉันว่ามันไม่ปกติเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่เคารพต้นฉบับเลยแล้วสองคือมันไม่มีใครที่เอาเรื่องแม่นาคเนี่ยมาทำแล้วให้แม่นาคไม่เป็นผีอ่ะเออคือเราไปโกงความตายเขาอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นการโกงความตายอ่ะทุกคนแล้วคือเรารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันกับแป้งเนี่ยก็ได้มีการแบบเหมือนไหว้ขอตลอดเนาะว่าแบบว่าเออเนี่ยขอนำเรื่องนี้มาถ่ายทอดในละครเวทีได้ไหมเพราะว่า พวกหนูเนี่ยมีความรักความชอบนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเสร็จปุ๊บมันก็ไม่เป็นผลเพราะว่า เราไปเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตเขาอะแก ถ้าเขาไม่ตายความแค้นมันไม่เกิดนึกออกปะถ้าเราไปเปลี่ยนให้เขามีความสุข มันค้านกับชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าเราต้องทำไงดีซึ่งผู้กำกับไม่สนใจ ผู้กำกับไม่สนใจและไปต่อ ผู้กำกับหาว่าฉันไร้สาระซะด้วยซ้ำจนกระทั่งวันหนึ่งได้เกิดขึ้นฉันเนี่ยไปนอนกับบอลใช่ไหมแล้วพอไปนอนกับบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยบอลเนี่ยฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง มาหาบอลแล้วเขา ทำอะไรที่มันไม่ดีเว้ยคือเขาแบบเขานอนทับแล้วเขาก็พูดจาอะไรที่เหมือนเป็นการพูดถึงชีวิตอะแล้วก็มีการชี้มาทางฉันแล้วความหมายคือมันน่ากลัวมากเพราะว่าเขาชี้มาทางฉันแล้วเหมือนประมาณว่าให้บอกอีนี่อ่ะนึกออกปะเหมือนให้พูดกับไอ้นี่อ่ะแล้วความ น่ากลัวมันยิ่งทวีคูณมากขึ้นเพราะว่ามันเกิดปัญหาตรงที่ว่าจู่ๆฉันละเมอขึ้นมาแล้วฉันร้องเพลงท่อนนั้นที่ฉันร้องว่าอีนาคมันเป็นผีในจังหวะที่ไอ้บอลสะดุ้งตื่นน่ะ บอลเลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้วคือถ้าจะอยู่แบบเนี้ยคือถ้าจะทำแบบเนี้ยไม่ได้จะไม่นอนด้วยแล้วก็มันเกิดอะไรที่แบบมันไม่โอเคเกิดขึ้นวันต่อมาก็เลยไปทำบุญพอไปทำบุญเนี่ยไปวัดแถวปทุมธานีนะทุกคนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยสมัยนั้นเรายังไม่มีรถใช่ป่ะเราก็เลยให้แบบว่าเพื่อนที่มีรถเนี่ยพาขับไปหน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากไปวัดแล้วเราต้องหาที่พึ่งแล้วเพราะเราทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีความหลอนเกิดขึ้นแบบหลายๆอย่างมากๆอ่ะนี่แค่เรื่องของฉันนะยังไม่รวมเพื่อนของคนที่แบบว่า เป็นสมาชิกในการเล่นละครเวทีครั้งนี้นะคะซึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็เลยไปวัดพอไปถึงวัดใช่ปะเราทำการให้อาหารปลาไหว้พระพุทธรูปบอกว่าเนี่ยเหมือนเป็นการขอขมากรรมแล้วก็เวลาทำบุญอ่ะให้นึกถึงเขานึกถึงคนที่เราเห็นเราคิดว่าคาดว่าจะเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเวลาทำบุญเรานึกถึงใครอะไรอย่างเงี้ยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหรือว่าจะเป็นตัวของแม่นาคเองนะคะก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วรู้สึกว่ามันขนลุกที่สุดแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเจอเหตุการณ์ที่มันแปลกประหลาดใช่ป่ะทุกคนแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นแหละทุกคนเราเลยรู้สึกว่าการที่เราเอาเรื่องของเขามาเล่นแล้วซึ่งเป็นเรื่องของคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราต้องเคารพต้นฉบับและที่สำคัญต้องให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดเป็นเรื่องของเราคนเดียวนะยังไม่ใช่เรื่องของคนในกองนะเรื่องของคนในกองเนี่ยที่เรารู้มาเนี่ยจะเป็นพวกที่แบบว่า เหมือนแบบทำอุปกรณ์ทำ setting ฉากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเกี่ยวกับละครเวทีใช่ปะแล้วมันมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำบ้านแม่นาคแล้วบ้านถล่มลงมาทุกคนคือถล่มลงมาราบเป็นนาบกองอ่ะคือมันน่ากลัวมากอะทุกคนซึ่งเราก็ยังเป็นเด็กที่ไม่ได้มีการบวงสรวงอะไรที่มันชัดเจนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอะไรหลายๆอย่างขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายก็จะต้องเปลี่ยนเรื่องเพราะว่าสิ่งที่พวกเราทำมันไม่ถูกต้องแล้วเราก็ประสบการณ์ก็ยังน้อย พอเรามาทำเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยมันเกินตัวเว้ยมันเป็นอะไรที่แบบอาจารย์ก็ปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าถ้างั้นเราถอยดีกว่า ถอยกันมาดีกว่าแบบอย่าเสี่ยงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอันตรายอะไรจะเกิดขึ้นใช่ปะซึ่งจนกระทั่งขนาดนั้นนะอีผู้กำกับอ่ะ มันยังไม่แคร์เลยนะ มันยังไม่ได้รู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอีผู้กำกับอ่ะไม่ได้เห็นอะไรเหมือนที่พวกฉันเห็นนะเว้ย ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวมันเลยอ่ะแต่คนที่โดนคือพวกฉันไงเพราะว่าพวกฉันน่ะมีความศรัทธามากเกี่ยวกับตัวแม่นาคและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบ ลี้ลับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้กำกับถึงลอยตัวอยู่ได้อะไรเงี้ย นั่นแหละเรื่องราวมันก็เป็นประมาณนั้น พยายามทำคลิปให้ยาวแบบสะใจแล้วนะ แล้วมีใครอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์มาแล้วอาจจะแบบ ตอบคำถามให้ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย